เรามาดูแกงปลาดุกนะฮะ นี่แกงปลาดุกใส่อ่าหน่อไม้ดองนะครับผม นี่ใกล้แล้วฮะ หอมๆครับพี่น้องตอนปลาดุก อากาศหนาวๆ สดน้ำร้อนๆพี่น้องมันค่อยแซ่บนะครับเนาะ อุ้ย ใส่ลูกโดดน้ำครับ เดือดอยู่บุบๆอยู่ไปกินกันเลยครับ แหมหอนๆพี่น้อง ไป ตอนปลาดุกมา ตอนปลาดุกยั่วๆนะจ๊ะนี่ เข้ากันกับบรรยากาศหนาวๆครับ แซ่บ หน่อไม้ดองหน่อไม้ดองหน่อไม้ดอง พี่ชายเป็นเฮ็ดมาครับ อืมเห็นบ่ ไปครับกินกันเลย สวัสดีค่ะพี่น้องสุภสุคนนะครับเด้อมื้อนี้LuiNee Channel ได้แกงปลาดุกอ่าใส่หน่อไม้ดองนะครับนะหน่อไม้ส้มบ้านเฮานะครับผมพี่ชายเพิ่นเฮ็ดครับผมมันเอามานะครับก็เลยแบบ เอาน้ำเพิ่นมาแกงครับ อ่าหน่อไม้นี่ฮะหน่อไม้ทั้งภูครับภูฮ่องกงนะครับนี่ เจ้าดองไว้เห็นบ่ครับปาดเป็นแผ่นๆ กินกับไอ้แก้วพริกป่นเหมือนเดิมครับผม อาหารบ้านๆพี่น้องแซ่บคือเก่าครับ มาครับ บ่โอ้ยแซ่บพี่น้องเอ้ยแกงปลาดุกสองตัวครับ อ่ะน้ำชาเหมือนเดิมฮะหนาวครับพี่น้องหนาวใส่เสื้อคอเต่าครับ อืม เห็นบ่ครับผมปลาดุกปลาดุกแม่ครับมีไข่พร้อมเอาไข่มันใส่น้ำ ปลาดุกตอน ตอนใหญ่โคโลคเลเหมือนเดิม แกงแบบบ้านๆ หอนๆพี่น้องมาโอ้แซ่บ ค่ะบ่ได้ข้าวเหนียว ไป แซ่บเพื่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ มาครับมาจะอยู่ใกล้อยู่ไกล จะ เอฟ ซี มา เอฟ ซี เอฟ ซี เก่าก็มากินน้ำกันครับผมแซ่บเพื่อเอาครับจำแก้วก่อน แซ่บ แก้วคำเปียกพี่น้อง ถ้าเป็นได้ประกอบมาใส่เอ้ยค่ะครับ เห็นไหมครับ อืม เคียงไหลน้ำมันก็สิเหี่ย อืมไข่ก่อนเลย อืม ไข่ปลาดุก คุยกับน้ำไม้ดองพี่น้องเอ้ยคำใหญ่ๆ พริกกระตำมาแหลกเหมือนเดิมฮะ โอ้ อืม อยากกินน้ำร้อนพี่น้องหนาว อืม แซ่บมาก โอ้ น้ำไม้ดองเราเฮ็ดเองครับแซ่บ ตำปลาดุกใหญ่ๆพี่น้องบ่ จิ้มแจ่วเลยเฮา เปิดด้วยมือเหมือนเดิมพี่น้อง ปลาดุก ซดน้ำแล้วก็จะอิ่มก่อนเนี่ย หน่อไม้ดองเฮ็ดแบบบ้านๆพี่น้อง หน่อไม้ภู ฮ่องกงหนาวพี่น้อง ไข่เหมือนกันเลย บ่จะหนาวก็หนาวหาบๆลงมาเลยครับ เอาบ่ครับร้อนๆเลยเฮ็ดแล้วใหม่ๆก็มันตั้งกินเลยพี่น้องนี่ อือ ดุกเนื้อแน่นๆ ไม่นี่ละก้าง คุยเอาเลยแก้วกันเลย นะครับ เมนูถาดเดียวเลยพี่น้องเด้อ ถาดเดียวก็ สุดยอด อาทิตย์หน้าคริสต์มาสนะพี่น้อง หนาวบ้านเฮาหนาวไปเนาะครับ อยู่ประเทศใดกะดูแลเจ้าของเด้อพี่น้องเอ้ยสุผู้สุคนครับ เข้าหน้าหนาวแล้ว จะสะพายหลายๆ แซ่บพี่น้อง รุ่นนี้ก็เสียวางเลยมันแซ่บเนาะ แล้วแต่เอิ้นพี่น้องแล้ว แซ่บเหมือนกันครับ เมนูไอ้ ช่วงนี้ก็หนาวนะครับอาจจะเป็นเมนูน้ำน้ำ สุกี้ไปซั่นครับ ครับ ลูกโดดก็มี ใส่ใบมะกรูด ถาดอย่างใหญ่นะครับ อืม อืม กินอาหารบ้านๆพี่น้องเอ้ย แต่พ่อแต่แม่พากินก็ อืม น้ำมูกย่อยพี่น้องเอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งห้อง มันแกงกันเลย มันก็อุ่น เลยครับ น้ำมูกย่อยอ่ะ <laughs> คุยน้ำไม่ดองครับ เฮ็ดเป็นแผ่นนี่ก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ โดยที่บ่ต้องสับก็แซ่บ อืม ไข่ นี่นี่นี่ เนี่ย อืมพี่น้องเอ้ย สาวน้ำจะอิ่มอ่ะ ครับ <coughs> จุแจวเลยฮะ แซ่บ ผู้ใดบ่กินปลาดุกอะขอโทษขออภัยนำเด้อครับ ปลาดุก อือฮึ เมนูบ้านๆ เปรี้ยว ไข่ปลาดุก อืม ที่แรกว่าจะไปใส่ครับ ไปมาเนี่ยเสียดายครับผม ก็เลยใส่ คุยหน่อไม้จะค้ำเนี่ยพี่น้อง ตอนบักใหญ่หน่อไม้สะใจมาก เฮีย จุกกับเจียวไปเลย อืม ปลาดุก อืม จะคำกันพี่น้อง แซ่บครับ เดี๋ยวไม่ไหมมากินพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยแซ่บ สุดท้ายด้วย ให้จะสดแก้วเกรงใจพี่น้องนะครับ น้องหอมบอกอิ่มเลยครับผม ตบท้ายด้วยน้ำชามะนาว โอเคครับผมอิ่มละพี่น้อง กินเบิร์ดแบบใดบ่บุษภาแบบใดอย่าว่ากันนะพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ก็จะอากาศแบบเมนูน้ำๆหน่อยนะคะเพราะว่ามันหนาวพี่น้อง กะดูแลสุขภาพสุขคนนะครับเด้อ ดูแลสุขภาพกันครับไม่ว่าจะอยู่ประเทศใดครับผมพอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย love you ครับผม